หลุดเบอร์หนึ่งโลก วิวกุลวุฒิ นักตบลูกขนไก่ไทยหลัง BWF ประกาศอันดับโลก วิว กุลวุฒิวิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยหล่นจากตำแหน่งมือหนึ่งโลกเป็นที่เรียบร้อยจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ฉียู่ฉีนักตบลูกขนไก่ชาวจีนสามารถหยิบแชมป์รายการไชน่าโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ทำให้เก็บเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คะแนนโกยแต้มแซงนักตบลูกขนไก่ชาวไทยขึ้นเป็นมือหนึ่งโลกแทนทันที ขณะที่กุลวุฒิวิทิตสารที่ต้องตกรอบก่อนรองด้วยการแพ้ให้กับโจเทียนเฉินนักตบลูกขนไก่ชาวไต้หวัน ศูนย์ถึงสอง เกม สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เก็บเพิ่ม เจ็ดพันสี่ร้อย คะแนนต้องหล่นเป็นอันดับสองของโลก อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทชายเดี่ยว หนึ่ง ฉียู่ฉี จีน หนึ่งแสนสองพันสามร้อยสิบเจ็ด คะแนน สอง กุลวุฒิวิทิตสาร ไทย เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า คะแนน สาม แอนเดอร์ แอนทอนเซน เดนมาร์ก เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม คะแนน สี่ หลี่ชื่อเฟิง จีน แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด คะแนน ห้า โจเทียนเฉิน ไต้หวัน เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คะแนน หก โจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบสี่ คะแนน เจ็ด อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน แปด โลเคียนยิว สิงคโปร์ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คะแนน เก้า วิกเตอร์ อเซลเซน เดนมาร์ก หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คะแนน สิบ โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น หกหมื่นห้าพันเก้าสิบสี่ คะแนน